อ้าวสวัสดีครับนัดนี้ก็พลาดไปอีกหนึ่งนัดครับครับผม
พลาดอีก นัดที่แล้ว
นัดที่แล้วก็พลาดครับ
ก็ยังไม่มีแต้ม
ถือว่ามาซ้อมทีมพาน้องๆมาซ้อมทีมพี่ๆมาซ้อมทีมครับผมบอลลีกสี่เส้าถือว่า ซ้อมทีมครับอุ่นเครื่อง ครับแต่นัดหน้าเจอผู้การดุล ในเมือง FC คงจะไม่พลาดครับผม
ไม่พลาด
ครับ
ไม่พลาดอีกแล้วนะแต่ว่า
<laughs> ไม่พลาดครับผม
โอเคครับ
จัดด้วย
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เจอกับช่องดีเจตะวันอีกแล้วนะครับวันนี้พาทุกคนมาที่เจนสเตเดี้ยมนะครับวันนี้พามาดูศึกปรีอะไรเอ่ยปรีเกียรติเจริญชัยเพราะว่าตอนนี้มีการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้าอยู่นะครับฟุตบอลสี่เส้าซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมของทีมต่างๆผู้ประกอบการมะนังมีทีมนิกิบัตมีทีมในเมือง FC นะครับแล้วก็มีทีมไต่นะ ครับก็มาประลองแข่งกันเป็นศึกสี่เส้านะครับเป็นการเรียกความฟิตและก็ความพร้อมของทีมในการที่จะรับมือกับศึกเกียรติเจริญชัยในอีกไม่กี่วันข้างหน้าศักราชใหม่นะครับ65ชมบรรยากาศการเล่นฟุตบอลของที่นี่ครับเจนสเตเดี้ยมครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีเจตะวันด้วยนะครับ เก๋ามากคนนี้เก๋ามากกระดูกกระเดี่ยวโอ้โหกัดมัน
เขามากเลย
เป็นไงบ้างเทียบแรงยังดีอยู่
ก็พอใจได้ครับ
พอใจได้เนาะ
ครับ เหมือนเดิมนะ
ก็
แรงไม่ตกตี
โอเค
ตายนะ FC ก็วันนี้มีการปรับปรุงนักเตะซึ่งได้มาจากอูรีการย่าง 2-3 คนครับ
ครับ
แต่ว่าเกมก็ยังสับสนแต่ว่าก็ดีใจที่ประสบชัยชนะได้ครับนัดหน้าเจอกับนิกกี้บัต มัด
วันนี้ลูกพี่ไปไหนวันนี้
วันนี้ลูกพี่ออกทะเลครับ <laughs>
ลูกพี่อะไร พี่ไม่ว่าง
ครับผม
ครับ
แต่นัดหน้าครับเจอกับนิกกี้บัตครับ
วันนี้ก็สามแต้ม
ครับสองนัดเลยครับ
นัดที่แล้วก็3แต้ม สองนัด6แต้ม
ครับผม
โอ้โห 100% เลยเนาะเหลืออีกนัดหนึ่ง
ก็หวังว่า3 นัด
ว่า ก็นัดหน้ามันเหมือนเดิม
ครับมันกว่านี้ครับครับ <laughs>
ขอขอบคุณ ท่านสนาม ที่เปิดโอกาสให้น้องๆพี่ๆที่ได้มาสัมผัสในเกมการแข่งขันบอลสี่เส้า ของตันแบน
สิงห์สุวรรณ
สิงห์สุวรรณครับสี่เส้านะวันนี้นะวันนี้ก็ ป้าลูก
วันนี้นัดสอง
นัดสองวันนี้
นัดที่แล้ว
นัดที่แล้วก็เก็บไปก็3 แต้ม
ตามแต่นัดนี้ยัง
กับนัดนี้วันนี้ยัง0-0อยู่เลยครับผมภาพโดยรวมเกมก็วันนี้ก็คุกคักไปนิดนึงกำลัง ระบบทีมนะตอนนี้ปรับทีมอยู่กับพยายามจูนให้เข้ากันกับน้องๆไหม กับโบพีพีนะก็มีหลายคนก็มีโรดยิโซมาช่วย นะก็มีตันกิติจำนงจันทร์อดีตทีมจังหวัดสตูลได้รวมมา ในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยก็มีดารากันหลายๆคนแหละก็รู้สึกก็ดีใจที่พีพีมาช่วยทีมงานของทีมนิกิบัตนะ
บังไว้บังเน้นบังไว้อย่ายิง คาดว่าต้องมีนะวันนี้นะ
ต้องมีแล้ววันนี้ต้องมีแต้มเพราะวันนี้ก็
วันนี้ต้องมี จบแล้วครึ่งหนึ่ง
0-0 ตอนนี้ก็รูปเกมก็ใช้ได้แล้วพอใจ
ใช้ได้นะไม่เหมือนวันนั้นบอกว่าขาดความเด็ดขาด
แล้ววันนี้พอใจ อ่า
จำได้เทปก่อนบอกว่าขาดความเด็ดขาดแต่วันนี้ เพิ่มอาวุธมาเยอะ
วันนี้ก็มาเยอะวันนี้มา
ไม่เยอะนะ
ประมาณ10 คนวันนี้
10 คนนะ
มาลองเก็บตัวไว้อีกตัวเด็ดๆ
อ๋อตัวเด็ดๆเก็บไว้ทำอะไร
ไว้นัดหน้าพบ
<laughs> โอ้ไว้เด็ดได้
ผู้ประกอบการมานังอยากเจอทีมใหญ่ครับอยากเจอทีมใหญ่
อ๋อครับครับอยากเจอทีมใหญ่
ครับ
ครับเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกัน
ครับครับวันนี้มา
จบ การแข่งขันอีกทีเนาะ
ครับผมครับ
ครับ วันนี้ มาในนามนิกกี้บัต FC
ครับ
กับเชษชัยระเมาะนะครับดูมั่งวันนี้แรงตายก็ได้
ก็ ปกติ
ปกติ
นั่นแหละเรื่อยๆเรื่อยๆ
ยังแข็งแรงเหมือนเดิมเนาะ
แรงลดไปนิด
ตอนนี้ก็เบอร์51แล้วนะวะ
51
โอ้โห51ยังเนียบอยู่เลยถือว่าสุดยอดคิดว่ายังเล่นนานเลยไหม
เล่นพอเล่นได้
วันนี้มารื้อฟื้นความหลังก็ถือว่าเป็นก็เรียกว่าเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับศึกเกียรติเจริญชัย เดือนหน้า
เกมเลยบัด เกมเลยเอาแต่หมด
เก็บปลาไป
เป็นขอบคุณเดนิกิบัตได้ชวนผมมาได้รวมทีมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่เติมที่ซุกเนาะ
ครับผม
เต็มตีเนาะ
ครับเต็มที่
โอเค
ครับช่วยไม่กี่บ้านหลาผม ครับครับครับ
น้องๆก็มันตุ่มตีผมก็อยากให้น้องสัมผัสการเล่นงานกันทุกคนนะวันนี้พอรายการนี้มันอยู่กลางหน้าเดือนหน้าพอวันที่8นี้ก็ผมต้องเดินทาง ไปที่นครศรีธรรมราชนะครับที่ตรงๆในนามของทีมนิกิบัต FC
มีรายการเรา
มีรายการนะครับอนุรายการ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นปรี
เป็น เปกับวันนี้มาวอร์มทีม
ไม่ถึงกับปรี ใช่เริ่มก่อนเริ่ม
เริ่มมาวอร์มทีมเพื่อให้ ลูกทีม
ก็
การในการเล่น
ยังเลื่อนนั้นเลยนัดหน้าพบ
อย่างเรื่องนั้นเลยครับไตนะ
ไปนะ
กาวันนี้ก็มาผู้ทีมหน้านัดสุดท้ายกลับมาผู้ทีมแน่นอนครับ
มาผู้ทีม โอ้โห มันแน่คนนี้
คือ 3แต้มแน่นอนครับ
ครับนัดหน้าเจอกันแน่นอน
ก็ฝาก แฟนๆของทีมนิกิบัต FC ด้วยนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับก็สวัสดีครับผม
ครับผม
ผลเป็นที่น่าพอใจครับวันนี้เสมอกับนิกกี้บัตรไป 1-1 ครับก็ได้แต้มแรกครับผมสูสีครับวันนี้กับนิกกี้บัตรก็เป็นคู่ซ้อมกันอยู่ประจำเจอกันบ่อยครับกับนิกกี้บัตรเล่นดีกันทั้งสองทีมนะครับ
ก็วันนี้เก็บได้ไปฝั่งละ1แต้ม
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ก็ถือว่าโอเคอยู่
ครับ
เพราะรายการนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับศึกเกียรติเจริญชัย
ครับผมครับ
ถือเป็นรายการปรี
ครับ นัดต่อไปนี่เจอกับผู้ประกอบการมะนังครับศึกหนักสักนิดครับ
ศึกหนักสักนิดหนึ่ง
แต่ก็เป็นคู่ซ้อมก็เหมือนกันเจอกันประจำครับ
เจอประจำเจอกันรู้ทางหมดแล้ว
รู้ทางหมดเลย
อยู่ที่ว่าใครจะ มาดีกว่ากัน
ทีเด็ดที่ขาดใครจะดีกว่าแต่ต้องแก้ไขกันต่อไป
ครับผู้รักษาประตูฝั่งโน้นสุดยอด
สุดยอดครับเดวิดเจมส์ครับ ลงเป็นตรงลงเป็นตรงครับ นัดหน้าผมลงด้วย
โอเคเดี๋ยวเจอกันนัดหน้า
ครับนัดหน้าเจอกัน
โอเคครับก็ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับฟุตบอลเกียรติเจริญชัยลีกในเดือนหน้านะครับก็คือมกราคม65เราเจอกันที่นี่นะครับที่เจนสเตเดียม มี ถ่ายทอดสดด้วยนะครับมีไลฟ์สดให้ทุกคนที่อยู่ทางบ้านได้ติดตามชมฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับศึกเกียรติเจริญชัยในเดือนมกราคมนี้แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ